กำลังมองหาตู้แช่แข็งดีๆ แต่ไม่รู้จะเลือกของแบรนด์ไหนใช่ไหมคะ เพราะในท้องตลาดตอนนี้มีให้เลือกเยอะมากๆ มีทั้งราคาถูก ทั้งราคาแพง มีให้เลือกหลายแบบหลายขนาด ไปจนถึงขนาดใหญ่ที่ใช้สำหรับร้านค้า แล้วแบรนด์ไหนล่ะที่คนไทยไว้ใจและนิยมใช้จริง วันนี้เรารวมแบรนด์ตู้แช่แข็งยอดนิยมในไทยมาให้ครบจบในคลิปเดียว บอกเลยว่าห้ามพลาด ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่แบรนด์แรก Hisense เป็นหนึ่งในแบรนด์ผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำของโลก โดยมีผลิตภัณฑ์หลากหลาย เช่น ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศ และสมาร์ทโฟน ในด้านตู้แช่แข็งและตู้เย็น Hisense ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่เน้นความทนทาน ประหยัดพลังงาน และดีไซน์ที่ทันสมัย เพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภคทั่วโลก โดยแบรนด์นี้มีตู้แช่แข็งรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น RF259N4TW1 ตู้แช่แข็งมีความจุรวม 208 ลิตร พร้อมระบบทำความเย็น 3D Cooling ที่กระจายความเย็นทั่วถึงและรักษาความสดของอาหารได้ยาวนานถึง 135 ชั่วโมงเมื่อเกิดไฟดับ ควบคุมอุณหภูมิด้วยปุ่มหมุน มีระบบละลายน้ำแข็งด้วยตนเอง ตัวตู้มีล้อเลื่อน 4 จุดและฝาปิดที่ป้องกันการสูญเสียความเย็นได้ดี รุ่น RF189N4TW1 ตู้แช่แข็งมีความจุ 150 ลิตร หรือ 5.3 คิว มาพร้อมระบบกระจายความเย็นรอบทิศทาง 3D Cooling เพื่อการทำความเย็นที่สม่ำเสมอ แผงควบคุมอุณหภูมิแบบแมคคานิ สามารถปรับอุณหภูมิได้ลดลงถึง-30 องศาเซลเซียส และรักษาอุณหภูมิไว้ที่ 0 องศาเซลเซียส ได้นานถึง 135 ชั่วโมงเมื่อปิดเครื่องหรือเกิดไฟดับ รุ่น RF129N4TW1 ตู้แช่แข็งมีความจุรวม 105 ลิตร หรือ 3.7 คิว พร้อมระบบทำความเย็น 3D Cooling ที่ช่วยกระจายความเย็นไปทั่วทั้งตู้ พร้อมฟังก์ชัน Super Freeze รักษาความสดของอาหารได้ยาวนานถึง 135 ชั่วโมงเมื่อเกิดไฟดับ ควบคุมอุณหภูมิด้วยปุ่มหมุน ตัวตู้มีล้อเลื่อน 4 จุดและฝาปิดที่ป้องกันการสูญเสียความเย็นได้ดี แบรนด์ที่ 2 Sonar แบรนด์ผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าสัญชาติไทย โดยมีผลิตภัณฑ์มากกว่า 2,000 รายการ ครอบคลุม 5 หมวดหมู่หลัก ได้แก่ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านขนาดเล็กและใหญ่ เครื่องเสียง ความบันเทิงภายในบ้าน ไอทีและแกดเจ็ต รวมถึงสินค้าสำหรับไลฟ์สไตล์ ในปี 2020 โซน่าได้เปิดตัวแคมเปญ Easy Cool 2020 ซึ่งรวมถึงผลิตภัณฑ์ตู้แช่แข็งจำนวน 3 รุ่น โดยเน้นการออกแบบที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคชาวไทย และมีราคาที่เข้าถึงได้ง่าย โดยแบรนด์นี้มีตู้แช่แข็งรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น BD63L ตู้แช่แข็งมีความจุ 63 ลิตร หรือ 2.3 คิว ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในครัวเรือนหรือเชิงพาณิชย์ขนาดเล็ก พร้อมระบบทำความเย็นที่ปรับอุณหภูมิได้ 7 ระดับ ตั้งแต่-4 องศาเซลเซียส ถึง-20 องศาเซลเซียส ตัวเครื่องเคลือบสารป้องกันสนิมและฉนวนกันความร้อนเพื่อประหยัดพลังงาน มีแผงควบคุมอุณหภูมิอยู่ด้านหน้า ใช้งานสะดวก และมีแผงระบายความร้อนทั้งภายนอกและภายใน โดยใช้กำลังไฟอยู่ที่ 43 วัตต์ ช่วยประหยัดพลังงานได้มาก รุ่น BD108L ตู้แช่แข็งมีความจุ 108 ลิตร หรือ 3.8 คิว มาพร้อมระบบทำความเย็นด้วยสารทำความเย็น R134A และ R600A ปรับอุณหภูมิแช่เย็นได้ตั้งแต่-4 องศาเซลเซียส ถึง-27 องศาเซลเซียส มีแผงควบคุมอุณหภูมิแบบแมคคานิ ตัวเครื่องเคลือบสารป้องกันสนิม ใช้ฉนวนกันความร้อนที่ช่วยประหยัดพลังงาน และทำงานเงียบด้วยระดับเสียงรบกวนเพียง 45-85 เดซิเบล รุ่น BD22 ตู้แช่แข็งมีความจุ 22 ลิตร หรือ 0.8 คิว กำลังไฟที่ใช้อยู่ที่ 43 วัตต์ ออกแบบมาเพื่อสำหรับการใช้งานในพื้นที่จำกัด เช่น ห้องพักหรือสำนักงาน ตัวเครื่องเคลือบสารป้องกันสนิมและฉนวนกันความร้อนเพื่อประหยัดพลังงาน และมีแผงควบคุมอุณหภูมิแบบแมคคานิก สามารถปรับทำความเย็นตั้งแต่-4 องศาเซลเซียสถึง-20 องศาเซลเซียส แบรนด์ที่ 3 Haier แบรนด์จากประเทศจีน เริ่มต้นในปี 2527 และในปี 2550 ได้เข้ามาในประเทศไทย ในด้านตู้แช่แข็ง Haier ได้รับการยอมรับในระดับโลก โดยได้รับการรับรองมาตรฐาน ISI ซึ่งยืนยันถึงคุณภาพ ความปลอดภัย และประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง Haier จึงเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมและความเชื่อถือจากผู้บริโภคทั่วโลก โดยแบรนด์นี้มีตู้แช่แข็งรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น SFWS150 มีความจุรวม 142 ลิตร หรือ 5 คิว เป็นตู้แช่แข็งที่ออกแบบฝาทึบ 2 ระบบ ใช้งานได้ทั้งแช่เย็นและแช่แข็ง ช่วยประหยัดพลังงานและรักษาความเย็นได้ดีเยี่ยม เหมาะสำหรับใช้งานในครัวเรือนและร้านค้าขนาดกลาง ตัวเครื่องเคลือบสารป้องกันสนิมและฉนวนกันความร้อนหนาถึง 75 มิลลิเมตร ทำงานเสียงเงียบด้วยระดับเสียงต่ำ พร้อมแผงควบคุมอุณหภูมิแบบแมคคานิก สะดวกสบายต่อการใช้งานมากขึ้น รุ่น SCF108C2 ตู้แช่แข็งความจุรวม 100 ลิตร หรือ 3.5 คิว ออกแบบเป็นตู้แช่ฝาทึบ 2 ระบบ ใช้งานได้ทั้งแช่เย็นและแช่แข็ง ปรับอุณหภูมิในการทำความเย็นได้ตั้งแต่ 10 องศาเซลเซียส ถึง-30 องศาเซลเซียส พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิแบบหมุน ตัวเครื่องเคลือบสารป้องกันสนิมและใช้ฉนวนกันความร้อนหนาแน่นสูง มีไฟส่องสว่าง LED ภายใน และระบบ Quick Freezer เพื่อเร่งความเย็นได้อย่างรวดเร็ว สามารถเก็บความเย็นได้นานถึง 100 ชั่วโมงเมื่อเกิดไฟดับ รุ่น SCF300DP ตู้แช่แข็งความจุ 251 ลิตร หรือ 8.9 คิว ออกแบบเป็นตู้แช่ฝาทึบ 2 ระบบ ใช้งานได้ทั้งแช่เย็นและแช่แข็ง ปรับอุณหภูมิทำความเย็นได้ตั้งแต่ 10 องศาเซลเซียส ถึง-30 องศาเซลเซียส มาพร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิแบบดิจิตอล ตัวเครื่องเคลือบสารป้องกันสนิมและใช้ฉนวนกันความร้อนหนาแน่นสูง มีไฟ LED ส่องสว่างภายใน และระบบ Quick Freezer เพื่อเร่งความเย็นได้อย่างรวดเร็ว และสามารถเก็บความเย็นได้นานถึง 100 ชั่วโมงเมื่อเกิดไฟดับ แบรนด์ที่ 4 LG แบรนด์เริ่มต้นในปี 2501 ภายใต้ชื่อโกสตาร์ และได้ผลิตตู้เย็นเครื่องแรกของเกาหลีใต้ในปี 2508 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของบริษัท ในปี 2538 บริษัทได้เปลี่ยนชื่อเป็น LG Electronics ส่วนในด้านตู้แช่แข็งและตู้เย็น LG ได้พัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน LG มีโรงงานผลิตตู้เย็นและตู้แช่แข็งในหลายประเทศ เพื่อรองรับความต้องการของตลาดทั่วโลก โดยแบรนด์นี้มีตู้แช่แข็งรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น GN304SLBT เป็นตู้แช่แข็งแนวตั้งขนาด 5.8 คิว หรือความจุ 165 ลิตร มาพร้อมระบบ Smart Inverter Compressor ที่ช่วยประหยัดพลังงานและทำงานเงียบ ภายในมีชั้นวาง 6 ชั้นและลิ้นชัก 1 ช่อง เพื่อการจัดเก็บอาหารแช่แข็งได้หลากหลาย ดีไซน์ทันสมัย ประหยัดพื้นที่ในการวาง เหมาะสำหรับครัวเรือนหรือร้านค้าขนาดเล็ก แบรนด์ที่ 5 ฮิตาชิ แบรนด์ตู้แช่แข็งของฮิตาชิ มีจุดเริ่มต้นจากบริษัทฮิตาชิลิมิเต็ด ซึ่งก่อตั้งขึ้นในประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2453 และได้ขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 โดยเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีคุณภาพสูงและความทนทาน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทั่วโลก โดยแบรนด์นี้มีตู้แช่แข็งรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น SRCJ9200MNWTS ตู้แช่แข็งฝาทึบความจุรวม 200 ลิตร หรือ 7.06 คิว มาพร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิแบบหมุน ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่-4 องศาเซลเซียสถึง-22 องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับการแช่แข็งอาหารหลากหลายประเภท มีระบบทำความเย็นแบบ Static Cooling และมีตะกร้าภายใน1ใบ เพื่อการจัดเก็บที่สะดวก พร้อมไฟ LED ภายใน ช่วยเพิ่มความสะดวกในการมองเห็นภายในตู้แช่ รุ่น SRCJ11316MNWTS ตู้แช่ฝาทึบขนาดใหญ่ ความจุ 316 ลิตร หรือ 11.3 คิว ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 2 องศาเซลเซียส ถึง-22 องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในครัวเรือนและธุรกิจขนาดเล็ก มาพร้อมฟีเจอร์เด่น เช่น ระบบแปลงโหมดการใช้งานระหว่างแช่เย็นและแช่แข็ง ด้ามจับมาพร้อมระบบล็อกกุญแจ มีไฟ LED ส่องสว่างภายใน มีล้อเลื่อนเคลื่อนย้ายสะดวก และตะกร้าจัดเก็บ 2 ใบ สามารถรักษาความเย็นได้นาน 24-36 ชั่วโมง แม้ในกรณีไฟดับ รุ่น SRCJ7145MNWTS ตู้แช่แข็งฝาทึบ ความจุ 145 ลิตร หรือ 5.1 คิว สามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่-4 องศาเซลเซียส ถึง-22 องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับการแช่แข็งและแช่เย็นอาหารหลากหลายประเภท มาพร้อมฟีเจอร์เด่น เช่น ไฟ LED ส่องสว่างภายใน ด้ามจับพร้อมระบบล็อกกุญแจ มีล้อเลื่อนเคลื่อนย้ายสะดวก และตะกร้าจัดเก็บ 1 ใบ โดยสามารถรักษาความเย็นได้นาน 24-36 ชั่วโมงเมื่อเกิดไฟดับ แบรนด์ที่ 6 ออกซิเจน แบรนด์ผู้จัดจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านหลากหลายประเภท รวมถึงตู้แช่แข็ง โดยมีผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่มองหาสินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่เข้าถึงได้ โดยเน้นการออกแบบที่ใช้งานง่ายและเหมาะสมกับการใช้งานภายในครัวเรือน โดยแบรนด์นี้มีตู้แช่แข็งรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น BD300 ตู้แช่แข็งฝาทึบความจุ 300 ลิตร หรือ 10.3 คิว ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในครัวเรือนและธุรกิจขนาดเล็ก ใช้กำลังไฟอยู่ที่ 165 วัตต์ ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 8 องศาเซลเซียส ถึง-26 องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับการแช่แข็งอาหารหลากหลายประเภท ภายในตู้มีตะกร้าสำหรับจัดเก็บอาหาร และผนังภายในทำจากอลูมิเนียม 100% เพื่อความทนทานและการทำความสะอาดที่ง่ายดาย รุ่น BD140 ตู้แช่แข็งฝาทึบความจุ 140 ลิตร หรือ 5 คิว เหมาะสำหรับการใช้งานในครัวเรือนหรือสำนักงานขนาดกลาง มีกำลังไฟอยู่ที่ 100 วัตต์ ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่-26 องศาเซลเซียส ถึง 8 องศาเซลเซียส รองรับการแช่เย็นและแช่แข็งอาหารหลากหลายประเภท ตู้แช่รุ่นนี้ออกแบบให้ทำงานเงียบ ช่วยลดเสียงรบกวนระหว่างการใช้งาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการตู้แช่ขนาดกระทัดรัดและประหยัดพลังงาน รุ่น BD105 ตู้แช่แข็งฝาทึบความจุ 105 ลิตร หรือ 3.7 คิว เหมาะสำหรับการใช้งานในครัวเรือนหรือสำนักงานขนาดเล็ก มีกำลังไฟอยู่ที่ 100 วัตต์ ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบ 26 องศาเซลเซียส ถึง 8 องศาเซลเซียส เพื่อรองรับการแช่เย็นและแช่แข็งอาหารหลากหลายประเภท ออกแบบมาให้ทำงานเงียบ ช่วยลดเสียงรบกวนระหว่างการใช้งาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการตู้แช่ขนาดกระทัดรัดและประหยัดพลังงานได้ดี แบรนด์ที่ 7 ชิคิว แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะระดับพรีเมียมจากประเทศจีน ก่อตั้งขึ้นในปี 2557 โดยมุ่งเน้นการผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ากับดีไซน์ที่ทันสมัย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้บริโภค ภายใต้แนวคิด Smart with Style ในด้านตู้แช่แข็งและตู้เย็น ชิคิวได้พัฒนาเทคโนโลยีที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์ของชิคิวจึงได้รับการยอมรับในตลาดต่างประเทศอย่างแพร่หลาย โดยแบรนด์นี้มีตู้แช่แข็งรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น CCF 199 ตู้แช่แข็งฝาทึบแบบไฮบริด ความจุ 199 ลิตร หรือ 7 คิว ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบ 24 องศาเซลเซียส ถึง 5 องศาเซลเซียส รองรับการใช้งานทั้งในโหมดแช่แข็งและแช่เย็น มาพร้อมเทคโนโลยีการทำความเย็นแบบ 4 มิติ และประเก็นประตูถุงลม 3 ชั้น ช่วยรักษาอุณหภูมิภายในได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาพร้อมไฟ LED ภายใน มีระบบระบายน้ำด้านหน้า มีตะกร้าจัดเก็บ 1 ใบ และขาตั้งปรับระดับได้ เพื่อความสะดวกในการใช้งานและง่ายต่อการทำความสะอาด รุ่น CCF 142 ตู้แช่แข็งฝาทึบแบบไฮบริด ความจุ 142 ลิตร หรือ 5 คิว ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบ 24 องศาเซลเซียส ถึง 5 องศาเซลเซียส รองรับการใช้งานทั้งในโหมดแช่แข็งและแช่เย็น มาพร้อมเทคโนโลยีการทำความเย็นแบบ 4 มิติ และประเก็นประตูถุงลม 3 ชั้น ช่วยรักษาอุณหภูมิภายในอย่างมีประสิทธิภาพ และมาพร้อมตะกร้าจัดเก็บ 1 ใบ มีไฟ LED ส่องสว่างภายใน พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอิเล็กทรอนิกส์และฟังก์ชันล็อกป้องกันเด็ก รุ่น CCF99 ตู้แช่แข็งฝาทึบแบบไฮบริด ความจุ 99 ลิตร หรือ 3.5 คิว ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบ 24 องศาเซลเซียส ถึง 5 องศาเซลเซียส รองรับการใช้งานทั้งในโหมดแช่แข็งและแช่เย็น มาพร้อมเทคโนโลยีการทำความเย็นแบบ 4 มิติ และประเก็นประตูถุงลม 3 ชั้น ช่วยรักษาอุณหภูมิภายในอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัด และออกแบบให้ทำงานเงียบ ช่วยลดเสียงรบกวนระหว่างการใช้งาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการตู้แช่ขนาดเล็กและช่วยประหยัดพลังงานได้ดี แบรนด์ที่ 8 Sharp แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ก่อตั้งในปี 2455 โดยเริ่มจากการผลิตดินสอกด Eversharp ก่อนจะขยายเข้าสู่ตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้า รวมถึงตู้เย็นและตู้แช่แข็งในปี 2495 โดยเน้นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและคุณภาพที่เชื่อถือได้ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง Sharp จึงเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมและความเชื่อถือจากผู้บริโภคทั่วโลก โดยแบรนด์นี้มีตู้แช่แข็งรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น SJ4X Series ตู้แช่แข็งฝาทึบออกแบบมาเพื่อการใช้งานในครัวเรือนและธุรกิจขนาดกลาง โดยมีความจุตั้งแต่ 93 ลิตร 140 ลิตร 190 ลิตร 300 ลิตร และ 435 ลิตร มาพร้อมระบบทำความเย็นที่มีประสิทธิภาพและเทอร์โมสตัตที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ เพื่อการเก็บรักษาอาหารที่ดีที่สุด และฟีเจอร์เสริมอื่นๆ เช่น มีไฟ LED ส่องสว่างภายในตู้เพื่อความสะดวกในการมองเห็น มีล้อเลื่อนสำหรับการเคลื่อนย้ายที่ง่ายดาย มีตะกร้าจัดเก็บสำหรับการแยกประเภทอาหาร และระบบล็อกประตูเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน แบรนด์ที่ 9 Beko แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าสัญชาติตุรกี ก่อตั้งขึ้นในปี 2500 Beko ได้รับความนิยมอย่างสูงในยุโรป และในประเทศไทย Beko เริ่มเข้ามาทำตลาดตั้งแต่ปี 2558 โดยเริ่มจากการจำหน่ายตู้เย็นเป็นผลิตภัณฑ์แรก และได้ขยายลายสินค้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ รวมถึงตู้แช่แข็ง ผลิตภัณฑ์ตู้แช่แข็งของ Beko มีจุดเด่นในด้านการออกแบบที่ทันสมัย ประหยัดพลังงานและความสามารถในการรักษาคุณภาพของอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันที่ใส่ใจในสุขภาพและสิ่งแวดล้อม โดยแบรนด์นี้มีตู้แช่แข็งรุ่นยอดนิยมเช่น รุ่น CF201WT ตู้แช่แข็งฝาทึบความจุรวม 200 ลิตร หรือ 7.1 คิว ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในครัวเรือนและธุรกิจขนาดกลาง ระบบทำความเย็น Static Cooling ช่วยรักษาอุณหภูมิภายในตู้ให้คงที่และประหยัดพลังงานได้มาก มาพร้อมดีไซน์เรียบง่าย มีขนาดกระทัดรัด เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการตู้แช่ที่มีความจุเพียงพอ และมีฟีเจอร์ที่ครบครัน เพื่อการใช้งานที่สะดวก ประหยัดพลังงานและมีพื้นที่จำกัด รุ่น CF316WT ตู้แช่แข็งฝาทึบความจุ 316 ลิตร หรือ 11.2 คิว ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในครัวเรือนและธุรกิจขนาดกลาง ระบบ Hybrid Mode ที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานระหว่างช่องแช่แข็งและช่องแช่เย็นได้ สามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่-25 องศาเซลเซียสถึง 4.5 องศาเซลเซียส ภายในตู้มีไฟ LED และมีตะกร้าจัดเก็บเพื่อความสะดวกในการใช้งาน มาพร้อมล้อเคลื่อนย้ายสำหรับการจัดวางที่ยืดหยุ่นและระบบล็อกประตูเพื่อความปลอดภัย รุ่น CF146WT ตู้แช่แข็งฝาทึบความจุ 145 ลิตร หรือ 5.1 คิว ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในครัวเรือนและธุรกิจขนาดกลาง มาพร้อมระบบ Hybrid Mode สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานระหว่างช่องแช่แข็งและช่องแช่เย็นได้ โดยปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่-19 องศาเซลเซียสถึง-23 องศาเซลเซียส มาพร้อมไฟ LED ภายในและตะกร้าจัดเก็บเพื่อความสะดวกในการใช้งาน ส่วนด้านล่างมีล้อเคลื่อนย้ายสะดวกและระบบล็อกประตูเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน และนี่ก็คือแบรนด์ตู้แช่แข็งยอดนิยมในไทยที่เรานำมาแนะนำในคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆมองเห็นภาพรวมของแบรนด์ตู้แช่แข็งที่คนนิยมใช้กันในไทยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ